มื้อนี้มาอยู่ฟาร์มนะครับ ในยุคของโควิดครับ จะแตกลงไปไข่ จนหน้าข่อยเป็นรูปไข่แล้ว
อันนี้ครอบครัวเหรอคะ
นี่แหละครับ แฟนไปทบอยยังบ่มาเลย
โอ้
ถามอีหยัง
บ่ ว่าเพื่ออันนั้น
ว่า
เพื่ออยากมาอันเลี้ยงไก่ซอย
ว่า
เบ้อ
เอาสองบ่ได้บ่ฮะ
เพิ่นบ่ให้เอาแล้ว
บ่
อยากได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอา
เอาผู้เดียวพอแล้ว
เออ
ผู้เดียวบ่พออันเลี้ยงไก่ ไก่บักหลายหนึ่ง
ผู้เดียวนี่ละ
บ่เพิ่มอีกหวะ
บ่ อย่าให้เพิ่นบ้านแตกแสแหลกขาดต่อ
เอาผู้เดียวนี่ละ
ไข่อันอย่างเดียวบ่ค่ะ
ครับ ขาย
เอาแล้วไข่ในโตเด้บัด
ฮะ
ไข่ในโต
ก็เหลืออยู่สองหน่วย
<laughs> ว่าสิทอดมื้อใดก็บ่ได้ทอด
เก็บมามื้อเช้าเนี่ย
โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่
เก่าเหรอ
อันเก่าปะ
เออ
อันเก่าก็ต้องตั้ง
แล้วจังไหนจังสิเอาไข่เก่าเด้อ
ฮะ
ไข่ใหม่มันบ่แซ่บซั่นบ่
บ่ ไข่ใหม่ก็เอาไว้ให้เพิ่นซะ
ไข่เก่าเมียเพิ่นกิน
เออ แม่นอยู่เนาะ ขอโทษ จงมาให้เมียเพิ่นกิน
ขอถ่ายในนี่นะ
ง่ายค่ะ อันไข่ง่ายใหญ่แท้
โอ้
อ้าย ไข่อ้ายคือยังใหญ่แท้ ป๊าด หน่วยใหญ่ใหญ่แม่ โอ้ย บ่เคยเห็นไข่หน่วยใหญ่แบบนี้เลย
จะบายเท่าสิ
จับได้บ่ค่ะ
เนียงเล่นดู เอานั่น โอ้ เดไข่ให้จับ
หมายถึงว่านั่นแหละ นั่นอยู่ตรงกลางนั่นน่ะ
อยู่กลางนี่บ่
เออ นั่นละ
มันเสียกับไข่อยู่
ผู้ใด
จับไข่เป็นอย่างเดียวบ่ค่ะ
ผู้ใดอยากบ้านแตกสาแหรกขาดก็มานำซุมนี่ละ <laughs> อย่าเฮ็ดบาปลาวเถาะ ให้ลาวขายไข่ดีๆ ก่อน
ไข่บ่ได้ตัดอยู่
เอา ก็ยังจับไข่ได้อย่างเดียว จับอย่างอื่นบ่ได้บ่ค่ะ
ได้ เพิ่นก็จับได้
เอาอีหยัง
เพิ่นเป็น FC ช่องเฮาเด้ จับนมอยู่ตู้เย็นมื้อเช้านี่
อ๋อบ่ โอ้ นึกว่านมอย่างอื่น
นมแลคตาซอย โอ้ เฮ็ดน้ำหยดลง มันอยากกินน้ำก็เด้ขึ้นไปกินหั่น
นี่ไข่นี่ไงไงไง
ใหญ่ๆ อยู่
แม่นค่ะ
ของไข่แดงเนี่ย เห็นมันเป็นรักเลย
ของไข่แดง
เป็นของไข่แดง
อันนี้คือไข่
ไข่แบบนี้ปะ
แม่น
ไข่นกขาบ
บ่เชื่อเนาะ
โอ้
ไข่อ้ายแบบนี้วะค่ะ
แม่น
กะไข่เล้าหั่นล่ะ หมดอยู่หั่นก็ได้
เอาว่ะ โอ้
ไข่อ้ายล่ะ
ไข่คนอื่น
ไข่ผู้อื่นเขาเจ้าก็จับส่วนตัว
ไม่จับเลย
เดี๋ยวดู
เอาไข่มา หัวหน้าจะดูแต่นมเพิ่นเด้อ เอาไข่อ้ายมากำเบิ่งซ้ำกันบ่
บ่แล้ว ไข่ข่อยมันเข้าฟัก
อ่ะ ยังไง ไปเลย อยากกินไข่ใหม่ๆ สดๆ
เหมาเอาไปเปิดฟาร์มพุ่นรถเป็นหยัง
เอาเก็บเลย มักหน่วยใหญ่หน่วยน้อย เลือกเอา แข็งเอาไว้ให้เราละ
อันน้อยเขาไม่อยากได้อ้าย เขาอยากได้อันใหญ่
กินแต่อันนี้เนาะ กินแต่ไข่เนาะ
โอ้ย หนีไปก่อน
โอ้ เจ้านายบ่ออกจากเทื่อนี่ คือจังสิได้กินแต่ไข่อย่างเดียวนี่เนาะ
ไปเปิดเบิ่งอยู่เด้อมื้อนั้นก็ได้
เปิดหยังเบิ่ง เปิดหยัง
ที่เราไปนั่นเด้ เราไปนั่นอิหยัง
น้องไอายมักเปิดอยู่บ่
บ่ เบิ่งคลิปของเรา
อ๋อ บ่ นึกว่ามักเปิดไหม
โอ้ ถ้าเปิดแบบมักเปิดอยู่
เปิดหยังล่ะอ้าย
เปิดเบิดทุกอย่าง
เอา
ขอแต่ว่ามีแนวให้เปิด
เออ ว่าแต่มีแนวให้เปิด
เปิดวิทยุ เปิดโทรทัศน์ เปิดพัดลม
บ่นะ บัดบ่แม่นเกินแล้วบ่บัด
ปาด หน่วยใหญ่อีหลีวะ
ปาด ใหญ่แท้เนี่ย แม่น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 
ไง โอ้ยเนาะ มาทวงแต่หม่องเดียวเว้ย
เจ้าของฟาร์มที่ไข่ใหญ่ที่สุดครับ วานไข่นกกระจอกเทศ
ใหญ่ บ่แม่นมีแต่ไข่เราใหญ่เด้ ของลูกเขยก็ใหญ่คือกันเด้
นี่ล่ะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ยุคโควิดก็กินไข่นี่ล่ะไปก่อน แต่ว่ายุคบ่โควิดก็กินไข่คือเก่าน่ะ ลูกข่อยก็เช้าเที่ยงแลงไข่เบิด
มันออกมาก็เป็นนี่แหละ
เสียแล้วล่ะ แล้วจับไข่บ่ถืกเลยหั่นน่ะ
นั่น เจ้าบ่ท่วงไข่ข่อยเนาะ เอาจักแผงก่อนดิ
สี่
สี่บ่ หนึ่ง สอง สาม
มื้อเช้ามันก็จับฟาดใส่หัวกัน มุ่นหมด
อีหยังละอ้ายมุ่น
ไข่หำแตก โอ้ ไข่ไก่แตก
นึกว่าหัวมัน
อ้ายเอาขาวๆ จ้ะ ฮะ เอาอันขาว
ๆ ขาวๆ นี่
อันไหนก็ได้
มันดำบ่ค่อยอยากได้หรอก
เดี๋ยว
เอาคนขายไข่ไปแต่ขาวเนาะ บ่ หมายถึงว่าแบบเนี้ย นั่นน่ะ ไข่จับไข่
นั่น ก่อนเราจะจับไข่เราก็ต้องลูบคลำๆ ก่อนเนี่ย
เออ
แล้วแม่นว่า
แม่น
เลือกเบิ่งตัวนี้ก่อน
เราต้องลูบไข่ก่อน
อันไหนไข่เปื้อนแล้วบ่ให้
เปื้อน
เอาแต่ไข่ล้างแล้ว
นั่นไข่หำตก โอ้ ไม่ใช่
เอ้ย
โอเค ไข่ไก่ตก
อยากเป็นเนาะ เลือดไหล
ติดตามผู้ใดอยากได้ไข่ราคาถูก ไข่แซ่บ ไข่นัว ไข่ใหม่ ไข่สด มาฟาร์มนี่
ไข่นัวบักใหญ่ใหญ่
ยาวพร้อมอ้าย
เจ้าของฟาร์มใจดี
ยาว
แต่ว่าซุมนี่มาหลายคนอาศัยเพิ่นเผลอลักนะ <laughs> ลักไข่
เอาตื่มกันไป
มีไข่หลอดน้อยๆ บ่
เอานี่แล้ว
สิ มี บ่มีไข่บางอย่างนำ
เอาไข่นกกระทาเอา
เบ้อ นี่ไข่ยักษ์
อุ้ย น่ารัก
ไข่ไก่แจ้
อุ้ย อ้าย ไข่อ้ายน่ารักแท้
อุ้ย ตัวนี้แห้งนะ
อุ้ย อ้าย ไข่อ้ายน่ารักแท้
ไข่บอกเลขบอกหวยนะจ๊ะ
ไข่นี่แปลกมากเลยนะ
เอา นี่ตัวไหน
นี่แหละเขาเรียกว่าไข่หำแห้ว โอ้ ไม่ใช่ เอ้ย พูดผิด พูดผิด ไข่ไก่มันแห้ว มันเป็นจังซี่แหละ เว้ย มันผสมประกอบกันเนี่ย <laughs> ไข่หำ โอ้ ไม่ใช่ ไข่ไก่ผสมประกอบ
บ่แม่นไข่หำ ไข่ไก่
เอาอ้าย อ้าย คือจังอันรูปลอยๆ ดีแท้
ฝากบ้านหยังก็บ้านเฮานี่หม่อง
โพนงาม
บ้านโพนงาม
อยู่ท่าบ่อ
อำเภอท่าบ่อ
แม่น
ผู้ใดอยากได้ไข่ราคาถูก อยากได้ไข่ไปขาย อยากได้ไข่ไปกินมาหม่องนี้
ก็เลยอยากเป็นหน้าไข่มาเลยจ้ะ
จบไป
เพิ่นใจดีแต่ว่าแถมมาหลายคน
บ่แล้ว เพิ่นคิดเงินทุนน่ะ เขาขึ้นเล้าแล้ว เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ พาสองสาวมา
ทำไมเพิ่นให้ล่ะ จำไม่ได้
เอา บายบาดนี่
มากำมาไฟเด้อ
บ่แม่น หมายถึงว่า
เราหนีบยังหนีบวะ
เป็นตา
หนีบไว้เลย
เป็นตาบ้านแตกสาแหรกขาดเนาะมื้อนี้เนาะ